โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงต้องการอะไรจากกูวะ กูถามหน่อยดิ คือมึงต้องการเหี้ยอะไรจากกู เอาแล้วก็ชนกูเสร็จแล้วก็มาชนหินต่ออ๋อ โอ้โห โอ้ย ไอ้เหี้ย วอร์มเสียงกัน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifter โอ้โห ก็วันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้ดิ เมื่อวานมีรถใหม่เข้า แล้วผมแบบตื่นตอน 4 โมงเย็นเว้ย รีวิวไม่ทันเลยต้องมาวันนี้แทน ซึ่งผมบอกเลยว่า วันนี้เนี่ยแหละผมจะมาจัดหนักจัดเต็มเลยอะนะ แล้วคันนี้มีชื่อรถว่า Eternal Night Monarch ใช่ปะวะ กูอ่านถูกปะโอเค เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติของมันกันเลยไป นี่เลยครับผมรถคันนี้มันก็คือซาก้าย้อมแมว ดีๆนี่เอง <laughs> โอ้ย ไม่มีคันอื่นแล้วหรอ What the fuck ดูโคตรสวยเลยแม่ง เต็ม 10 ให้ 9.5 เลย จริง เต็ม 10 ให้ 9.5 ผมบอกคันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติพิเศษของมัน คุณสมบัติพิเศษของมันนะครับผมทุกครั้งที่คุณใช้นี่เขาบอกคุณใช้ด้วยนะ มันเขียนว่าคุณใช้อย่าเท่กลัวไม่รู้ไงว่าเป็นกู <laughs> ทุกครั้งที่คุณใช้มินิบูทความเร็วสูงสุดพื้นฐานจะบวก 3 กิโลเมตร ทับซ้อนได้สูงสุด 18 ครั้ง และได้รับ N-Tank 3% ก็คือว่าเรากดทุกครั้งที่เรากด mini boost เราจะได้ N-Tank ใช่ปะผมเข้าใจถูกปะน่าจะถูกแหละ เพราะว่าเมื่อวานลองเล่นใน stream ดูแล้ว ทุกครั้งที่กด mini boost เราจะได้ N-Tank นิดนึง 3% แล้วก็ความเร็วพื้นฐานบวก 3 เนี่ย มันจะทับซ้อนกันได้ 18 ที สายการอัพนะครับผม อัพไปทางสายกลางนะอันแรก แล้วก็ซ้าย ซ้าย กลาง แล้วก็ซ้ายนะครับผม กลาง ซ้าย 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 โอเค ตามนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูคันนี้ก่อนแบบถอดสัตว์เลี้ยงเลยว่าความเร็วมันเท่าไหร่ ถอดสัตว์เลี้ยงแป๊บ ใครโทรมาวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อะไร ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครวะ อัดคลิปอยู่ โอ้โห โทรมาไหมเนี่ย ฮะ อันนี้ใครเนี่ย
A few moments later.
แชมป์เป่าแชมป์เป่าเฮียอะไรกูอัดคลิปอยู่ไอสัตว์ กำลังถอดสัตว์เลี้ยงอยู่ไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า มึงโทรมาได้ถูกเวลามากเลยนะเฮ้ยกูจะบอกให้ ถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะ ข้าจะตัดคอเจ้าที่เจ้าโทรมาตอนข้าอัดคลิป ละเรามาดูความเร็วกันดีกว่า3 2 1 snap drift ไปครับผมความเร็วธรรมดา 201.2 CWW 311 เอ้ยเดี๋ยวแรงไปเปล่า 311.6 ห้องแรงไปเปล่า 312.2 เอ้ามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆเหรอ กู313แล้วล่าสุด กู314แล้วล่าสุด 314.6 เฮ้ย315แล้ว ดูดิมันจะมีเลขด้านบนที่อัพอยู่นับอยู่เห็นบ้านเนี่ยตันละตัน18ละโอ้โห 315.5 พ่อมึงเถอะ โอ้เกิน315เลยเหรอไหนลองกด ECU ดิ317 Oh my god เชี่ยแรงเวอร์โอเคครับผมเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วตาแรกเราก็จะต่อให้เขาแบบว่า ไม่ใส่สัตว์เลี้ยงเลยอะ ไม่ต้องใส่ก็ได้สัตว์เลี้ยงก็คือผมโหดอยู่แล้วนะ ไม่ได้โม้ด้วย3 2 1 snap drift ไปเลยอ่ะโอ้โหผม ไม่ค่อยชอบรถพวกนี้เลย CWW ไก่ดิบไป อ้าวสวัสดีสายเป หมูดิบไป เฮ้ยโหตกว่ะ CWW ฝีมือตกเยอะ โอ้โห ชนเก่ง ปั๊บให้ ลืมกด ECU ซีดาเปียดาเปียไปเลยครับผมเฮ้ยเอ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 ้ย CWW ไปครับผม ปาดหน้าเค้กไปดิ เฮ้ยโอ้โหทำสามผมไม่ติด เสียหายหลายแสน ทุกคนลองฟังเสียงในโตเดี๋ยวโคตรเท่ เสียงในโตเขาไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน โอ้ถ้าเราไม่ตกเหวนะเมื่อกี้เราโคตรเราชนะแบบใสๆแล้วอะ เสียดายอะ ตกเหวทีเดียวแพ้เลยอะ <laughs> คือถ้าเกิดว่าไอ้ข้างบนน่ะซ้ายข้างบนด้านซ้ายมันถึง18อะถ้าเกิดว่าความเร็วเรา มันจะ ตันที่315ทันทีเลยนะ คือแบบไม่ต้องใส่สัตว์เลี้ยงเลยอะ โอ้ยมี FC ด้วยขอบคุณครับ มาได้ไวบอกมาได้ไวบวก7ไปดิ
อ้วกเหอะ
เฮ้ย เสียงปล่อยในโตด่านนี้เนี่ยเอ้ยรถคันนี้เนี่ยถ้าจะเหมาะเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นด่านที่เลี้ยงโบ๊ทเยอะๆอย่างนอตซีนี่ รอบแรก น่าจะ ครบ18ทีเลยนะ mini boost น่าจะเหมาะกับรถคันนี้อยู่ แต่น่าจะสู้พวก twin ไม่ได้ พวก twin นะมันเลี้ยง boost โหดกว่ารถคันนี้อยู่อันดับ5ของตารางเลยนะ ซึ่งมันก็ติด top five เลยนะก็ถือว่าดีอยู่ แต่คนส่วนมากน่าจะไปซื้อ S Star หมดแล้ว น่าจะหาคนซื้อคันนี้ยากไม่ค่อยเห็นมีใครเล่นอ่ะเอาง่ายๆไม่น่าจะไม่ค่อยมีใครเปิด แบบอย่างผมนี่ก็เปิดมารีวิวแค่นี้แหละแล้วก็อัพมันน่าจะรีได้เนาะคันไหนที่อัพไปแล้วไม่ได้ใช้นะ รีแต้ม C point คืนมาได้จะรีวิวทุกคันเลยกูอะ Snap ดิออกมา จำลายวิ่งไม่ค่อยจะได้แล้วแม่ง โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โดนรถถังชน WCW ไป เฮ้ยอะไรเลี้ยงบูไม่ติด ลายมั่วแม่งเลยเฮีย ยิ่งเล่นยิ่งกากว่ะ ก็งงว่ะ มีใครเป็นเหมือนผมบ้างยิ่งเล่นยิ่งกาก Heavy Brake มาดิ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยอย่าหาทำ เฮ้ย บินได้วะมีปีก CWW โอ้ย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  โห1 นาที 56ว่ะ เสียดาย
เนาะ
จัดไป
เจอเฉย
แบนไป Sands of Time ไม่อยากเล่น ตาสุดท้ายแล้วว่ะ
แบนอะไรไปได้ซะด้วย
ต้องมาแล้วปะตอนนี้ต้องมาแล้วปะต้องที่หนึ่งลาล่า ดากอนไลท์ อ้า เหี้ยอะไรวะ <laughs> กูงงตัวเอง กูงงตัวเองว่ากูเป็นเหี้ยอะไร รถเราใหม่กว่า ก็ต้องดีกว่าดีวะ โอ้โห ไม่ได้ mini boost ด้วย ลองสังเกตดีเวลาผมกด mini boost จะได้ ในโตนิดนึงด้วย ใครที่แบบว่าเป็นสาย mini boost นี่พลาดไม่ได้คันนี้ โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงต้องการอะไรจากกูวะ กูถามหน่อยดิ คือมึงต้องการเหี้ยอะไรจากกู เอาแล้วก็ชนกูเสร็จแล้วก็มาชนหินต่ออ๋ออ๋ออ๋อโอ้โห โอ้ย ไอ้เหี้ย เย็ดแม่ คือมึงเป็นเหี้ยอะไรกันครับ คือมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน ฮะเป็นเหี้ยอะไรกันฮะ หืม หืมเป็นเหี้ยอะไรกันฮะ กูถามดิ กูถามหน่อยดิมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน ฮะ มึงเป็นเหี้ยอะไรกันมานี่ดิ มึงเนี่ยมานี่ดิ พวกมึงอ่ะมานี่ดิไอ้พวกลูกกระจอกไอ้สัตว์มานี่ มานี่ มานี่ดิมานี่ดิ มึงอ่ะ ไอ้สามตัวข้างหน้ามานี่ดิ มาให้กูดิมาให้กูชนมาให้กูปาดหน้าซะดีๆ มาให้กูปาดหน้าซะดีๆดิ ไอ้พวกลูกกระจอกมานี่ CWW ไป มานี่มึงอ่ะมานี่พวกมึงอ่ะมานี่ มานี่ เฮ้ยเอ้า มานี่ดิ มานี่ดิพวกมึงอ่ะมานี่มานี่ มานี่มึงอ่ะมานี่ ที่หนึ่งด้วยที่หนึ่งด้วยมานี่ มานี่ มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิมึงชนนักเหรอฮะมึงชนนักเหรอฮะ ฮะมึงชนนักเหรอไอ้เหี้ย ฮะ มึงจะชนเอาเหี้ยอะไร โอ้โห
ว้าวนง
หัวร้อนเล่นกูหัวร้อนเลยตอนนี้คือแบบสุดอะกูบอกเลยตอนนี้คือ
ว้าว
ที่สุด number one ไอ้เหี้ย เป็นคุยอะไรพิมพ์เหี้ยอะไรสัตว์
โอ้
แม่
ห้องด่าแล้วมั้ง
ไปบวกไปอีก5อย่าให้กูเจอพวกมึงอีกนะ ถ้ากูเจอพวกมึงอีกนะเจอกูแน่ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปรีวิวรถวันนี้ ตาสุดท้ายนี่คือผมบอกเลยฟิวขาดปกติฟิวผมไม่ค่อยขาดนะ แต่เจอตาเมื่อกี้ไปฟิวผมขาดเลยโอ้โหคือแบบ แม่งสุดเกินไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ถ้าใครชื่นชอบรถคันนี้นะครับอย่าลืมไปซื้อนะครับผมนี่ถ้าใครอยากได้กดมาที่ Lucky Box นะครับผมแล้วกดมาที่ Workshop นี่เลยนะครับผมนี่ใครอยากได้ก็สามารถมาซื้อกันได้ตอนนี้เหลืออีก79วันนะครับผมก็ยาวๆผ่อนกันยันลูกบวชเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าไม่กดกระดิ่งเนี่ยเวลาผมลงคลิปมันจะไม่เห็นนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย